ยางรถยางยางรถยนต์เป็นหมื่นหมื่นเส้นไปหาไอ้อะไรล่ะไม้ไผ่ไม้ลวกอะไรมาสร้างไม่มีนะครับ
ครับ ครับ
ทุกคนนะครับมาอย่างมือเปล่านะครับ
และที่มีการพูดว่าจะใช้ตำรวจจำนวนมากแล้วก็จะมีการตั้งด่านสกัดเอาไว้สี่ภาคเนี่ย ตรงนี้ถือว่าเป็นการกระทำที่ถูกต้องตามกฎหมายไหมครับ
ก็ตำรวจก็ไปพิจารณาเองว่าสกัดเนี่ยหมายถึงอะไรสกัดใครล่ะครับ
ครับ
สกัดประชาชน
เพราะประชาชนไม่ใช่ผู้ร้าย
ครับก็ถูกต้องแล้วครับถ้าประชาชนเนี่ยนะครับ
ครับ
จะมาชุมนุมนะครับจะมาชุมนุม
ซึ่งมีการประกาศโดยเปิดเผยชัดเจนแล้วครับ
นะครับครับโดยเปิดเผยชัดเจนมีการ ชี้แจงแล้วว่าทำเพื่ออะไรนะครับ
ครับ
แล้วก็อยู่ในบทบัญญัติของมาตรา
ครับ
หกสิบสาม แห่ง รัฐธรรมนูญไทย
ครับ
นะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยนะครับว่า มาโดยสันติ
ครับ
นะครับ
สงบและปราศจากอาวุธครับ
ปราศจากอาวุธครับตำรวจจะสกัดใครล่ะครับ
ครับ
ครับ
นั้นเขาเขาบอกว่าการจำกัดเสรีภาพตามวรรคหนึ่งจะกระทำไม่ได้อันนี้เป็นหลัก
สกัด
เป็นหลักซึ่งฝ่ายเจ้าหน้าที่ฝ่ายรัฐบาลต้องรู้ว่า
ถูกต้องเลยครับ
จำกัดเสรีภาพประชาชนไม่ได้ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม
ครับคือตอนนี้เนี่ย
ทางอ้อมให้ผู้ว่าไปข่มขู่
ครับก็บอกว่าโอเคจะมือที่สามมือที่สามเนี่ยนะครับ
ครับ
สายสืบสันติบาลก็ดีนะครับสายสืบของกองปราบก็ดีคุณก็ต้องไปสืบแล้วว่าจะมีมือที่สามไหมเพราะว่ามือที่สามเนี่ยมาทำร้ายใครล่ะก็จะมาทำร้ายประชาชนชาวไทยหรือเปล่า
ครับ ครับ ครับ
นะครับประชาชนชาวไทยเนี่ยนะครับเขาจะมาชุมนุมโดยสันติ นะครับชุมนุมโดยปราศจากอาวุธเนี่ยเขาเสียภาษีให้เจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่แล้วเป็นหน้าที่ของคุณนะครับไม่ใช่ว่า เฮ้ย จะมีมือที่สามนะ
ครับ
ไม่ได้ต้องประกาศ ภาวะโน้นภาวะนี้นะครับ ผมว่าตรงนั้นมันไร้สาระ
อันนี้เป็นความตื่นตระหนกของนักการเมืองเกินไปไหมครับว่าจะมีคนมาล้มรัฐบาลทั้งที่ประชาชนประกาศว่าจะขับไล่นักการเมืองทรยศขายชาติ
คือคือตรงนี้เนี่ยนะครับรัฐบาลจะต้องฟัง
ฟังให้ชัดใช่ไหมครับ
มหา ฟังให้ชัดว่า
ครับ
รัฐบาลจะต้องฟังมหาประชาชน
ครับ
นะครับที่เขา ไม่เอาแล้วนะครับไม่เอาแล้วนะครับครับ
ครับ คือหมดเวลาที่จะมาเจรจาต่อรองแล้วในเวลานี้
ตรงนี้ก็เป็น ครับคือคือพูดง่ายว่ายุติการบริหารราชการ
ครับ
แผ่นดินเสียเถอะนะครับทีนี้ประชาชนเนี่ยต้องมาเยอะๆเพื่อให้มันเกิดภาพนะครับออกไปทั่วโลก
ครับ ครับ
นะครับเกิดไปทั่วโลกนะครับตรงนี้ก็เป็นสิทธิของท่านทั้งหลายเป็นวิจารณญาณของท่านทั้งหลายว่า ถ้า ถ้าท่านทนไม่ได้ท่านออกมาเพราะว่าต่อไปมันจะไม่มีอีกแล้วนะครับ
ครับ ครับ
คือผมเรียนนิดนึงว่า ภาวะผู้นำของเอ่อภาวะผู้นำ มวลชน กลุ่มนี้นะครับภาวะผู้นำ องค์การ พิทักษ์สยามเนี่ยนะครับภายใต้การนำของพลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์เนี่ยนะครับท่านเป็นนายทหารที่ได้รับเหรียญกล้าหาญ Silver Star นะครับ
เป็นนักรบ
เป็น
มืออาชีพ
ครับก็ท่านก็เป็นอะไรล่ะผู้ที่เป็นทหารอาชีพนะครับมีความเด็ดเดี่ยวกล้าหาญจนกระทั่ง กองทัพสหรัฐเนี่ยยอมรับครับรัฐบาลสหรัฐยอมรับ ได้มอบเหรียญกล้าหาญที่ชื่อว่า Silver Star ให้นะครับแล้วท่านก็
ครับ
พูดง่ายว่าท่านเนี่ยนะครับผมก็อย่างนี้ครับว่าเราต้องยอมรับนะครับท่านจบจาก นะครับโรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่หนึ่งนะครับรุ่นที่หนึ่งเป็นรุ่นแรกที่มีการเปลี่ยนแปลง ครับรุ่นแรกที่มีการเปลี่ยนแปลงในอดีตนั้นโรงเรียนเตรียม ของเหล่าทัพเช่นเตรียม เตรียมในร้อยเตรียมในเรือโรงเรียนอากาศเนี่ยก็มีแต่ละแต่พอมาเตรียมทหารรุ่นหนึ่งเนี่ยนะครับ นะครับเตรียมทหารรุ่นหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็มีการพูดง่ายว่ามีการจัดตั้ง ครับเป็นนักเรียนเตรียมทหารขึ้นนะครับ
ครับ
ตรงนี้ผมเชื่อว่า ภาวะผู้นำของท่านเนี่ยนะครับพร้อมที่จะอยู่เคียงข้าง ประชาชน
ครับ
นะครับแล้วท่านมีความเด็ดเดี่ยวอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยวัตถุประสงค์ของท่านก็ชัดเจนนะครับความมุ่งมั่นของท่านก็ชัดเจนนะครับแล้วผมเรียนนิดนึงว่า ท่านเนี่ยเน้นในเรื่อง ที่ผมได้กล่าวไว้นอกเหนือจากไม่ยืดเยื้อไม่ยึดนะครับไม่ยึดสถานที่ไม่เคลื่อนที่นะครับ ท่านบอกได้เลยว่า เรื่องของความปลอดภัยนี่เป็นเรื่องสำคัญที่ท่านตระหนักนะครับ
ครับ
แล้วท่านก็มีการเตรียมการอย่าง เรียกว่าเตรียมการอย่างละเอียดนะครับมีการวางแผนมีการเตรียมการอย่างละเอียดทีนี้ที่ผมได้กล่าวไป
ครับ โดยเฉพาะเรื่องความปลอดภัยที่ที่พี่น้องประชาชนได้ประจักษ์มาเมื่อวันวันที่ยี่สิบแปดก็ประจักษ์ได้ชัดว่าท่านได้วางระบบความปลอดภัย
ครับเรื่องความปลอดภัยนะครับ กังวลใจนะครับ ครับ
แล้วก็ส่งพี่น้องประชาชนด้วยความสวัสดิภาพ
ครับ
ทำให้ทุกท่านกลับบ้านด้วยความสวัสดิภาพครับ
ครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย
งั้นการแสดงคราวนี้เหมือนกับว่าถ้าเป็นวันที่ยี่สิบสี่เนี่ยเรื่องนี้ก็มีการประชุมกันใช่ไหมครับ
ครับโอ้
ครับ
เรื่องเรื่องสำคัญเลยครับเรื่องความปลอดภัยเนี่ยเรื่องสำคัญเลยนะครับเพราะว่าการชุมนุมที่ ลานพระรูปทรงม้าเนี่ยเป็นพื้นที่เปิดนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ความยุ่งยากในการรักษาความปลอดภัยนี่ก็มีซับซ้อนนะครับซับซ้อนมากนะครับท่านก็วางแผนอย่างชัดเจนนะครับว่ามีการวางแผนที่จะทำอะไรเพื่อให้ ปวงประชาชนที่จะมาชุมนุมกัน ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ มีความปลอดภัยสูงสุดนะครับมีความปลอดภัยสูงสุดนะครับ
ครับ แล้วก็มีอันหนึ่งที่พี่น้องประชาชนได้ฟังจากการที่องค์การพิทักษ์สยามได้ออกอากาศไปหลายช่อง ว่าในคราวนี้เพื่อให้ไม่เกิดความเข้าใจผิดก็จะมีมีหนังสือไปถึงทุกสถานทูต
ครับใช่ครับครับ
เพื่อแจ้งเจตจำนงให้กับทุกสถานทูต
ครับ ครับ
หรือทั่วโลกได้ทราบว่าการชุมนุมของประชาชนในวันนี้มีวัตถุประสงค์อะไร
ครับ ถูกต้องครับ
เพื่อตัดประเด็นที่ทางรัฐบาลจะมาแอบอ้างในภายหลัง เป็นความสบายใจของของ
ครับ ครับเรียน
ผู้ครับ
ครับเรียนให้ท่าน ผู้ชมทราบเลยนะครับว่า แผนงานนะครับ ที่จะทำในเรื่องของนานาชาติเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็อยู่ใน แผนงานของส่วนที่ผมรับผิดชอบอยู่แล้วว่าจะต้องทำหนังสือชี้แจงกับสถานทูตนะครับสถานทูตหลักๆนะครับ
ครับ ทั่วโลกครับ
ครับสถานทูตหลักๆนะครับ
ครับ
อ, องค์กร สิทธิมนุษยชน
ครับ
สหประชาชาตินะครับ สมาคมนักข่าวต่างประเทศนะครับ
ครับ
ชี้แจงเหตุผล การดำเนินการ ครับแต่ที่สำคัญก็คือว่า ไม่มีการปิดประเทศตามที่มีข่าวไปนะครับ
อันนั้นเป็นการกล่าวอ้างอย่างไร้
คือ ทุกสิ่ง
ไร้ ยัง ครับ
คือทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นไปปกตินะครับ สัตยาบัน ทั้งหลาย สัญญาระหว่างประเทศทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นทวิภาคีก็ดี พหุภาคีก็ดีนะครับ เรานะครับองค์กร องค์การพิทักษ์สยามเนี่ยเข้าใจในสิ่งนี้ว่า จะต้อง ดำรงรักษาไว้นะครับ
ซึ่งแต่ละท่านก็เป็นผู้มีประสบการณ์ด้านนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นคนที่เป็นรัฐบาลวันนี้ยังมืออ่อนกว่า
ครับ ครับ
หลายท่านที่อยู่ในองค์การพิทักษ์สยาม
ไม่ใช่ว่าเราจะมาเราเราเราจะมาเปลี่ยนประเทศบอกเราไม่ไม่ใช่ครับนะครับอันนี้คือ นะครับลักษณะของที่เป็นเรื่องของนะครับ เขาเรียกว่าเป็นพันธกรณีนะครับที่มันเป็นลายลักษณ์
คือ
ระหว่างประเทศระหว่างองค์กรก็ดีนะครับ
คือถ้าโดย ถ้าโดยโดยประสบการณ์ผู้ที่อยู่ในองค์การพิทักษ์สยามพูดถึงประสบการณ์ของหลายท่านที่มาร่วมกันคิดร่วมกันทำเนี่ยเทียบ คือจริงๆไม่อยากเทียบนะครับแต่ถ้าเทียบกับประสบการณ์ของคนที่เป็นคณะรัฐมนตรีปัจจุบันเนี่ย เอาประสบการณ์ท่านนะครับ
คือผมไม่อยากจะมาเทียบเดี๋ยวเขาจะว่าเอาว่า ก็ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีนะครับเดี๋ยวเขาจะบอกว่าเอ้ยเป็นกระจอกกระจอกเนี่ยผมเอาเป็นว่าเอางี้ดีกว่าเพราะว่า
ครับ ให้พี่น้องประชาชนเทียบเองว่ายังไงครับ
ครับก็แล้วแต่ครับ ว่าแนวคิดของ ผมที่จะต้องดำเนินการต่อไปในเรื่องของให้ สังคมโลกเนี่ยได้รับรู้นะครับว่า องค์การพิทักษ์สยามเนี่ยทำอะไรด้วยเหตุผลอะไรนะครับแล้วก็สิ่งที่หนึ่งก็คือว่าหนึ่งนะครับเราไม่มีการ ไปยุ่งเกี่ยวกับ ความปลอดภัย คือเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับความปลอดภัยอะไรของใครทั้งสิ้นนะครับ
ครับ
เราจะดำรงรักษาไว้ซึ่งความสงบสุขของ นะครับ ประชาคมต่างประเทศในประเทศไทยนะครับ
ครับ
ไม่ยุ่งเกี่ยวคือพูดง่ายว่าถึงได้บอกไงบอกว่า พลเอกบุลเลอร์ท่านบอกว่า วันเดียว นะครับอย่างแกอีกวันหนึ่งคือเสาร์อาทิตย์นะครับแล้วก็เคลื่อนตรงเคลื่อนที่ไม่มีอยู่ที่ ลานพระบรมทรงม้าเท่านั้นนะครับ
ก็อาจจะเคลื่อนไปเข้าห้องน้ำห้องน้ำอะไรกันบ้างนั่นก็เป็นเรื่องปกติครับ
ก็เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะฉะนั้นจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับชีวิตประจำวันนะครับ
ครับ
ของคนกรุงเทพอาจจะเกี่ยวข้องกับ คนที่อยู่ในพื้นที่นะครับใกล้เคียงซึ่งอ๋อแน่นอนก็ขอเรียนเอ่อเรียน บอกท่านนะครับก็ขอกราบ ขอโทษนะครับว่าตรงนี้มันเป็นวาระแห่งชาตินะครับท่านเองก็มีประสบการณ์อยู่หลายครั้งแล้วนะครับแต่ของเราเนี่ยนะครับของ องค์การพิทักษ์สยามเนี่ยมันเป็นช่วงสั้นๆนะครับถ้าท่าน จะออกมาร่วมก็ได้ยิ่งดีใหญ่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเร็วขึ้นนะครับ
ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องฝากทางพี่น้องสื่อมวลชนก็ตาม แล้วก็แม้แต่ข้าราชการพนักงานลูกจ้างรัฐวิสาหกิจลูกจ้างหน่วยงานและเจ้าหน้าที่รัฐอื่นๆก็ต้องฝากให้ท่านทำความเข้าใจในเป้าหมาย วัตถุประสงค์เหล่านี้
ถูกต้องครับ
แล้วก็มีเรื่องที่ต้องขอบคุณสื่อมวลชนบางฉบับนะครับที่ท่านได้รายงานข้อมูลอย่างตรงไปตรงมา ทำให้พี่น้องประชาชนได้ข้อมูลที่เป็นจริง
ครับครับ
และสิ่งที่เหลือก็คือการตัดสินใจของพี่น้องประชาชนที่จะมาร่วม
ครับ
ในวันที่ ยี่สิบสี่ ต้องถามท่านก่อนที่จะไปฟังความเห็นพี่น้องประชาชนว่า ท่านจะให้พี่น้องประชาชนที่ไปร่วม ต้องเตรียมตัว อะไรบ้างครับ มีมีความจำเป็นต้องค้างคืนหรือไม่ค้างคืนหรือว่ามายี่สิบสี่กลับไปแล้วมายี่สิบห้าต่อลักษณะยังไงครับ
ครับก็คือ สำหรับ สำหรับมวลชนนะครับที่เคยเข้าร่วมแล้วก็คงจะชำนาญอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับ คือไม่ต้องแนะนำอะไรใช่ไหมครับ
อาจจะใช้คือ คือท่านเหล่านั้นเนี่ยชำนาญมากกว่าผมเพราะว่าผมเนี่ยเหมือนกับอะไรล่ะผมเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่เข้ามาร่วมกิจกรรมในนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมเป็นใหม่ๆนะครับคือท่านที่ มีประสบการณ์อยู่แล้วครับครับคือท่านที่เคยมีประสบการณ์แล้วก็จะรู้เลยครับว่าจะทำอะไรสำหรับ
เป็นมืออาชีพใช่ไหมครับ
ท่านที่จะเข้ามาเป็นเช่นผมเนี่ยนะครับเข้ามาใหม่ๆเนี่ยครับก็สิ่งที่จะเตรียมตัวก็คือหนึ่งนะครับก็ต้องมี อะไรล่ะมีน้ำนะครับ
ครับ
มียานะครับที่ท่านจะต้องใช้ยาแก้ปวดยาอะไรที่ปัจจุบันท่านด่วนยาดมนะครับ ผ้าขนหนู
ล่ม
นะครับ
ล่มที่ต้องอยู่กลางแดด
ร่ม หมวกนะครับแน่นอนนะครับหมวกนะครับ ผ้าขนหนูเนี่ยอาจจะมาสักสองผืนสามผืนนะครับมีเป้มีถุงนะครับ
ครับ
ตรงนี้เป็นสิ่งที่ท่านจะต้องนำมานะครับสองก็คือขนม
ครับ
ของขบเคี้ยวนะครับ
เพื่อจะได้ไม่หิวอ่า
เพื่อ เพื่อจะได้ไม่หิวอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
ที่แน่นอนนะครับก็คือ
แต่ห้องห้องน้ำห้องท่านี่ก็เตรียมไว้ให้ใช่ไหม
ก็เตรียมไว้เรียบร้อยโอ้อันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับเราได้ มุ่งในเรื่องของ สิ่งอำนวยความสะดวกสิ่งเหล่านี้นะครับมีน้ำเพียบแล้วครับ
คือด้าน ด้านกองทัพธรรมก็ได้
โอ้กองทัพธรรมนี่เต็ม
ได้ช่วยเรื่องห้องน้ำห้อง
ครับ คือกองทัพธรรมเนี่ยเต็ม
เป็นพลาธิการกับหน่วยรักษาพยาบาล
เต็มอัตราศึก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราศึก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็มีการวางแผนเรื่องของรถพยาบาล
ครับ
ในการที่จะดูแลทั้งสถานการณ์การเจ็บป่วยสถานการณ์ปกติและการเจ็บป่วยจากสถานการณ์ที่ไม่ปกติ
ครับ ครับ
นะครับเรามีกำหนด แผนงานไว้ค่อนข้างที่ชัดเจนคือตรงเรียนตรงนี้ว่า องค์การพิทักษ์สยามเนี่ยนะครับได้รับความร่วมมือจาก กลุ่มนะครับกลุ่มที่มีประสบการณ์
ครับ
นะครับในการ ชุมนุม
เกือบทุกฝ่ายเลย
นะครับ เกือบทุกฝ่ายเลยนะครับจะมารวมกันนะครับโดยเฉพาะกองทัพธรรมเนี่ยมีเรียกว่ากองทัพธรรมเนี่ยนะครับ
ครับ แล้ว
มาบอกเลยว่าจะทำอย่างไรนะครับพอเราบอกทำอย่างนี้เนี่ยเพิ่มไปอีกด้วยนะครับคือแถมให้เลยนะครับ
ครับ ครับ
รวมทั้ง เจ้าหน้าที่ที่จะต้องมาดูแลรักษาความปลอดภัยเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วก็มีประสบการณ์แล้วทั้งสิ้น
หลายหลายท่านเป็นเป็นเจ้าหน้าที่จิตอาสาที่เข้ามาครับ
แน่นอนเลยครับก็จะมี ที่ผมทราบนะครับก็จะมี เจ้าหน้าที่ ของกองทัพธรรมนะครับซึ่งชำนาญแล้ว
ครับ ครับ
นะครับก็จะมี อะไรล่ะ หน่วยอาสาจิตอาสาเนี่ยนะครับซึ่งก็มีประสบการณ์แล้วนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็จะมีคนที่เคยมีประสบการณ์แล้วก็จะมา คือพูดง่ายว่ามาอาสาสมัครทำอีกแล้วเพียบเลยครับ
แล้วในโซเชียลมีเดียก็มีการกระจายข่าวกันแล้วว่าใครถนัดอะไรก็จะมาร่วมกันบริเวณไหนครับ
ก็รวมครับรวมทั้ง
ครับ
ผู้เข้าร่วมพัฒนาชาติไทยนะครับซึ่งเขาก็บอกว่ามามาแน่นอนอยู่แล้วครับจะมาเพื่อแสดงความ
ครับ ครับ
อะไรจงรักภักดีนะครับต้องการที่จะให้เกิดพลังอำนาจ ของปวงชน
ครับ
เพื่อจะเอาอำนาจอธิปไตยคืนมาครับ
ครับให้ประเทศไทยสามารถเดินต่อไปได้แล้วก็มีข้อแนะนำจากพี่น้องที่จัดกิจกรรมนะครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณท่าน
ครับครับ
ที่ว่าเมื่อคนจำนวนมากๆไปอยู่รวมกันถ้าสมมติพี่น้องมากันจากหลายๆที่เป็นร้อยๆคน อาจจะให้ท่านลองพยายามตั้งตัวแทนหนึ่งต่อเจ็ดเอาไว้ เพื่อจะได้ดูแลกันได้ทั่วถึง
ครับครับ
เพราะเวลาคนมากๆบางท่านสูงอายุบางท่านเป็นเด็ก
ครับครับ
หรือบางคนสุขภาพไม่ดีเนี่ยหนึ่งต่อเจ็ดก็จะดูแลกันได้ทั่วถึงถือว่าเป็นภาวะจำเป็นที่อาจจะต้องมีผู้ประสานงานในแต่ละกลุ่ม
ครับ ครับ ครับ
ไปไหนตรงไหนก็พยายามดูแลบอกกล่าวกัน
ใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับถูกต้องครับ
ใช่ไหมครับเพื่อให้ ทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยแล้วก็สงบตามเจตนารมณ์ของกฎหมายแล้วก็โดยหลักสากลของ ทั้งประเทศและทั้งโลก
ครับครับครับ
ก็ถือว่านี่เป็นสิ่งที่ท่านต้องเรียกว่าท่านโฆษกองค์การพิทักษ์สยามได้มาบอกกล่าวเรียนกับพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับช่วงหน้ามีเวลาประมาณสิบนาทีท่านแสดงความคิดเห็นว่ายังมีอะไรเพิ่มเติมอีกหรือไม่นะครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ ครับกลับเข้าสู่รายการสู้เพื่อบ้านเมืองประจำวันพุธกับผู้ทรงคุณวุฒิด้านความมั่นคงท่านพลอากาศโท วัชระฤทธาคณีซึ่งเวลานี้ท่านเป็นโฆษกองค์การพิทักษ์สยามนะครับท่านยังมีความเห็นใดๆเพิ่มเติมพี่น้องสามารถที่จะโทรเข้ามาได้นะครับที่ศูนย์ สอง เก้า หก ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สาม ศูนย์ สอง เก้า หก ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สี่ ความเห็นของทุกท่าน มีคุณค่ามากนะครับแล้วก็หลังจากนี้ไป เข้าใจว่างานของท่านพลอากาศโทวัชระคงจะมากขึ้น แล้วก็คงจะรับการติดต่อจากพี่น้องประชาชนมากขึ้นสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านพลอากาศโทวัชระและก็อาจารย์ได้เลิก
ครับสวัสดีครับเชิญเลยครับ
ผู้ชมทางบ้านทุกท่านด้วยนะครับ
ครับ
นักสู้ลุ่มน้ำแม่กลอง
ครับชื่นชม
เอ่อคือผมขอชื่นชมครับในการทำหนังสือถึงสถานทูต
ครับ